แหล่งท่องเที่ยวในบ้านเราก็มีหลายแหล่งที่มีความสวยงามด้านสถาปัตยกรรมที่ทรงคุณค่า แล้วก็มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่น ที่ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้ใครหลาย ๆ คน อยากจะมาเยี่ยมเยือนสักครั้งหนึ่ง และเมื่อได้มาเยือนแล้วหลายคนก็ได้สัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ ๆ รวมถึงต้องประทับใจในมิตรภาพ และความน่ารักของพี่น้องในชุมชนอย่างแน่นอน และนี่นะฮะก็คือเสน่ห์ของชุมชนที่หากใครได้มาเยือน ก็จะทำให้ลืมความเครียด แล้วก็ได้รับพลังงานบริสุทธิ์เพื่อชาร์จพลังในการใช้ชีวิตต่อไปอย่างแน่นอนครับ แล้วมันจะดีแค่ไหนหากชุมชนที่มีเสน่ห์แห่งนี้จะได้รับการพัฒนาจาก New Gen คนรุ่นใหม่ ให้เป็นแหล่งสร้างรายได้เพื่อ New Life ชีวิตที่ดีกว่าแก่คนในชุมชน สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมาอยู่กันที่ประตูเมืองลับแลนะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับซึ่งในวันนี้เดี๋ยวจะไปเที่ยวที่อุตรดิตถ์กันนะฮะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในชุมชนที่น่ารักเยอะแยะมากมาย รวมถึงอาหารแล้วก็ผลไม้ขึ้นชื่อของที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แต่ว่าผมอาจจะ ไม่ใช่คนที่จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวกันนะจะมีน้องๆจากยุวพัฒน์รักถิ่น ซึ่งก็เป็นคน local ที่นี่เลย จะพาไปน้องอยู่ฝั่งนู้นกันแล้ว เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆกันวันนี้โชคดีมากฝนไม่ตกแดดดีแบบนี้ไปกันเลยฮะ มาแล้วนะครับ สวัสดีครับ น้องเฟิร์สและน้องหมิวนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะให้แนะนำหน่อยแล้วกันนะครับว่าด้านหลังตรงนี้ประตูเมืองลับแลเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงครับ
อ่าอย่างเช่นรูปปั้นที่ทุกท่านเห็นด้านซ้ายมือของพวกเรานะครับก็คือเป็นเหมือนกับแม่ม่ายเมืองลับแลนะครับเป็นประวัติก็คือสามีเนี่ยครับโกหกลูกว่าเดี๋ยวแม่กลับมาแล้วชาวบ้านเขาได้ยินครับว่าสามีคนนี้ครับโกหกลูกก็เลยโดนถูกขับไล่ออกจากเมืองลับแลไปครับแต่ก่อนออกจากเมืองลับแลไปครับทางภรรยาครับเขาได้ให้ขมิ้นก่อนออกมาด้วยครับก็คือเขาก็เดินออกมาขมิ้นมันก็หนักเขาก็ทิ้งขมิ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนเหลือขมิ้นหน่อยเดียวครับแล้วพอพ้นประตูเมืองลับแลมาเนี่ยครับเขาเปิดกระเป๋าดูครับจากขมิ้นนะครับก็กลายเป็นทองครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เมืองลับแลครับขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองห้ามพูดโกหกครับ
อ๋อ แต่เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าทิ้งขมิ้นนะฮะ
<laughs> ใช่พอขมิ้นก็กลายเป็นทองครับ
ครับอ่ะอันนี้คือเรื่องราวของรูปปั้นตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วประตูเมืองลับแลเลยฮะ มีอะไรที่อยากจะเล่าเพิ่มเติมไหมครับ
ก็คือเนี่ยครับก่อนที่จะเข้าเมืองลับแลของเรานะครับเราก็จะผ่านประตูเมืองลับแลเนี่ยครับคือคือเป็น signature ที่เราจะต้องลอดผ่านซุ้มก่อนเข้าเมืองลับแลนั่นเองครับ
อ่า โอเค เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูต่อด้านในกันดีกว่านะครับว่า
ไปกันเลยครับ
จุดตรงนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง
ได้ครับ
พานำไปหน่อยได้ไหม
ได้ครับเชิญเลยครับ
มาถึงกันแล้วนี่คือเรือนลับแลใช่ไหมครับ
อันนี้จะเป็นเรือนลับแลครับหรือว่าพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลของเราครับ
อ๋อ แล้วเรามีโอกาสได้มาช่วยเหลือพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ยังไงบ้างครับเฟิร์ส
ก็คือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวครับที่เราได้ book หรือว่าเป็น plan การท่องเที่ยวของเราไว้ครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มาที่นี่เนี่ยเราก็เหมือนโน้ตเอาไว้แหละว่าตรงนี้เป็นหนึ่งจุดที่คุณจะต้องมาให้ได้ต้องมาเช็ค
ใช่ ต้องมาเช็คอิน
ใช่ต้องมาเช็คอินต้องมาถ่ายรูปหรือว่าเป็นแหล่งรวมที่แบบว่า
อินให้ได้
ไม่ว่าจะรวบรวมความเป็นภูมิปัญญาวัฒนธรรมของชาวลับแลไว้ที่นี่หมดเลยครับ
ลับแล
ซึ่งเดี๋ยวเราพอเราดูบรรยากาศตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอ่าเที่ยงเที่ยงแล้ว หาอะไรกินกันดีกว่า
เดี๋ยวเราพาไปกินอาหารอร่อยครับ
ไป
ไปครับ
ได้เห็นเรื่องราวของลับแลกันไปคร่าวๆกันแล้วนะครับแต่ว่าผลไม้ขึ้นชื่อของที่นี่คือทุเรียนนั่นเองวันนี้ก็เลยพาทุกคนมาอยู่กันที่สวนที่ต้องบอกว่ามีผลไม้หลายอย่างมากสวนใจใหญ่นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมีโอกาสพูดคุยกับเจ้าของสวน แล้วก็ผู้นำชุมชนที่ไม่ได้อยู่ไกลตรงไหนเลยอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่กับพี่แป๊ะด้วยนะครับแล้วก็อยู่กับคุณ
พี่ประนอมค่ะ
พี่ประนอมนะครับอยู่กับสองท่านนี้เจ้าของสวนนะอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยนะฮะว่าสวนของเราตรงนี้มีผลไม้อะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
อุตรดิตถ์เนี่ยผลไม้มากมายเลยค่ะ ที่ขึ้นชื่อจริงๆก็จะเป็นทุเรียนหลงลับแล ทุเรียนหลิงลับแลค่ะ
กลิ่นแบบโชยมาก
ความอร่อยของเขานี่แตกต่างจากทุเรียนที่อื่นมาก ก็เลยกลายเป็นว่าทุเรียนของเราอ่ะหลงลับแลหลิงลับแลเนี่ยได้เป็นทุเรียนที่ได้จดตรา จี ไอ คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่มีที่เดียวในอุตรในในในประเทศก็ว่าได้ค่ะ
สุดยอดไปเลยนะครับแล้วนอกจากทุเรียนแล้วตรงนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ค่ะ อืมอุตรดิตถ์เนี่ยมีผลไม้หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นลางสาดที่เขาบอกว่าถ้ามาอุตรดิตถ์เนี่ยลางสาดหวานผลไม้ที่นี่เขาจะปลูกผสมผสานนะคะอุตรดิตถ์ไม่ว่าจะเป็นลองกองที่เริ่มเข้ามาใหม่หรือว่าจะมาเป็นต้นลางสาดที่ตัดยอดแล้วก็ผสมผสานเอายอดลองกองมาเสียบก็จะกลายเป็นลางกอง
โอ้
ที่มีรสชาติแปลกใหม่ไปอีกอย่างหนึ่ง
ถามฝั่งของผู้นำชุมชนกันบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้มาร่วมงานกับทางสวนใจใหญ่ตรงนี้เราได้ทำอะไรกันไว้บ้างครับ
ครับในส่วนของสวนใจใหญ่ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็ได้ร่วมงานกับทางราชภัฏและก็ทางออมสินนะครับนะที่นี่ของเราจะมีจุดแข็งในเรื่องของสภาพภูมิประเทศแล้วก็ในเรื่องของสวนผลไม้ซึ่งเป็นภูเขากินได้เนี่ยเราสามารถที่จะมาโฮมสเตย์มาพักมาชิมมาช็อปในในสวนได้เลยนะครับและกิจกรรมการท่องเที่ยวชมชิมผลไม้ในสวนนะซึ่งพื้นที่เราส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นเขา
ครับ เป็นภูเขาแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมแอบไปคุยกับน้องๆดีกว่าน้องๆยุวพัฒน์รักถิ่นของธนาคารออมสินนะครับอยู่ด้านนู้นกันแล้วนี่
ครับ ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณพี่ทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญครับเชิญครับ
ไปฮะไปคุยกัน เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับน้องๆยุวพัฒน์รักถิ่นกันแล้วสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ นี่ต้องบอกว่านี่คือตัวแทนนะฮะที่เข้ามาร่วมช่วยกันพัฒนาชุมชนตรงนี้ คือเมื่อกี้มีโอกาสได้คุยกับพี่ๆเขาไปแล้วนะฮะว่าผลไม้เยอะมากอยากให้ไล่เรียงให้หน่อยว่าตรงนี้ที่เรานำมาโชว์กันเนี่ยมีอะไรกันบ้าง
ค่ะ เมืองลับแลของเรานะคะ เป็นภูเขากินได้ค่ะ ก็คือจะมีผลไม้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ก็คือช่วงพฤษภาถึงพฤศจิกายนนะคะ ก็จะมีทุเรียนเลยนะคะ ที่เป็นผลไม้ขึ้นชื่อของเราค่ะ แล้วก็จะมีลองกองลังสาดมะยงชิดค่ะ และด้านหน้าของเรานะคะ ก็เป็นลังสาดร้อยแก้วค่ะ
แต่ว่าพูดถึงอาหารเยอะแยะแบบนี้แล้วเนี่ย หิวนิดนึงละอยากให้น้องเฟิร์สทำอะไรให้กินหน่อยได้ไหมฮะวันนี้มีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษไหม
มีหมี่พันครับ
มีอะไรอร่อยกว่าน้องเฟิร์สไหมฮะ
หมี่พันครับ
อ้าวเหรอเหรอจริงเหรอ
<laughs> หมี่พัน
มีหรอ
เอ่ออ่ะต่อก่อนที่เราจะไป
ครับ
ทำหมี่พันกันอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเราได้เข้ามาช่วยพัฒนาหรือว่าช่วยโปรโมทสินค้าของชุมชนยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ
ค่ะก็ได้สร้างเพจนะคะทำเพจการท่องเที่ยวให้คนที่สนใจเข้ามาจองแพ็กเกจเที่ยวกับพวกเราได้ค่ะ
ทิ้งช่องทางการติดตามไว้ให้ด้านล่างแล้วกันครับแปะเฟิร์สแปะไปกินกัน
อ้าวไปกินกันล่ะ
ไปกินหมี่พันกันไปไปไป
อ๋อไปกันเลยครับ
พูดเป็นส่วนเกินเลยนะ
ไป อีก location นะครับที่พามาดูก็คือตรงนี้แหละครับลานสภาวัฒนธรรมอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับคือตรงนี้วันนี้เราโชคดีมากที่เขามีการจัดกิจกรรมโอ้โหมีของมาขายมีการแสดงเยอะแยะมากมายจากตอนเย็นตอนนี้เรามาตอนกลางวันไม่เป็นไรผมจะพาทุกคนไปดูด้านในนะฮะว่าเขาจะมีวัฒนธรรมอะไรที่เป็นวิถีชุมชนที่น่าสนใจกันบ้างเห็นว่ามีการทอผ้าขายกันด้วยไปดูด้านในครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับคุณติ๊กแล้วก็คุณขวัญแล้วนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าการทอผ้าของเราที่อำเภอท่าปลาตรงนี้มีความพิเศษยังไงบ้าง
ก็หนูจะแนะนำเป็นลายลูกแก้วนะคะ ซึ่งเป็นลายพระราชทานของสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ ซึ่งพระองค์ท่านได้เสด็จที่บ้านห้วยต้าถึง สิบเอ็ด ครั้งนะคะ ที่จากการสร้างเขื่อนสิริกิติ์ซึ่งจะไม่มีถนนเข้าจะมีแต่ทางเรืออย่างเดียว
ซึ่งคุณติ๊กก็มาจากที่นู่นด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็จะมีลายแบบคิดค้นลายขึ้นมาเป็นลายของท่าปลา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือความพิเศษของที่นี่เป็นลายเฉพาะของที่นี่โดยเฉพาะเลย
อันนี้จะเป็นลายเฉพาะของห้วยต้าค่ะ
อ๋อ โอเคสุดยอดมากเลยนะฮะถามทางฝั่งของยุวพัฒน์รักถิ่นของธนาคารออมสินดีกว่านะครับเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาตอนโควิดเนี่ยเราประสบปัญหาเยอะมากมีการเข้ามาช่วยยังไงบ้างครับ
ค่ะ
เริ่มต้นนะคะก็คือเราจะช่วยเขาในด้านการค้าขายทางออนไลน์นะคะ ของคุณติ๊กเนี่ยที่มีอยู่เดิมอะค่ะเป็น Facebook ค่ะแล้วก็มาช่วยเรื่องการประชาสัมพันธ์นะคะ
และเนี่ยแหละนะฮะก็เป็นการที่ทางยุวพัฒน์รักถิ่นของธนาคารออมสินได้เข้ามาช่วยเหลือนะผมขอสรุปแล้วกันนะในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์แล้วก็จากยอดขายช่วงที่ผ่านมาโควิดยอดขายมันลดไปเยอะมากก็คือพอมาขายออนไลน์ปุ๊บเนี่ยยอดขายก็กลับมาแล้วก็ช่วยในเรื่องของชุมชนด้วยก็อยากทุกคนเนี่ยนะฮะได้ลองแวะมาดูแล้วกันหรือว่าสามารถสั่งซื้อออนไลน์กันได้นะครับถ้าเกิดชอบผ้าแบบนี้ผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับยังไงวันนี้นะครับต้องขอบคุณด้วยนะครับทั้งคุณติ๊กแล้วก็ว่าที่คุณหมอคุณขวัญด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
อยากแอบไปดูเหมือนกันนะนี่เขาใส่ชุดเป็นลายผ้าทอเหมือนกัน วันนี้ผมได้มาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ทั้งอำเภอลับแลและอำเภอท่าปลา ผมก็ได้เรียนรู้วิถีชุมชน สถานที่ท่องเที่ยว รวมถึงผลิตภัณฑ์ของชุมชนเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วก็ยังได้เห็นแนวคิดการร่วมมือร่วมใจของ New Gen คนรุ่นใหม่ ในการพัฒนาถิ่นบ้านเกิดเพื่อ New Life ชีวิตที่ดีกว่าเดิมแก่คนในชุมชน ผมก็เลยอยากชวนทุกคนครับให้มาลองเที่ยวแบบวิถีชุมชน เราก็จะได้เห็นผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่มาจากทุกๆ คนในชุมชนแห่งนี้ ได้เห็นความเรียบง่ายที่ไร้ความวุ่นวาย และทุกคนก็จะได้ประสบการณ์หรือ experience ใหม่ๆ ที่ผมรับรองได้เลยว่าคุณต้องประทับใจ